เฮ้อ งานฉันเสร็จแล้ว เป็นซูเปอร์ฮีโร่นี่ง่ายจริงๆเลย ไปกินเฟรนช์ฟรายดีกว่า เดี๋ยว ชีวิตฉันยังไม่มีสีสันพอ ไปเที่ยวดีกว่า อ้าวไปทำอะไรที่นี่นะ ขอโทษที ไปก่อนนะ โอ้ฉันอยู่ในป่า
ช่วยด้วยอ่าช่วยด้วย
อะไรนะ
ใครก็ได้
ใครนะ
ช่วยด้วย พี่ ช่วยด้วย อ่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยนี่จะตกแล้วอ้า ขอบคุณมาก พี่ทอม
เออฉันไม่ใช่พี่ ฉันไม่ได้ชื่อทอม ฉันชื่อคอลิน
อ๋อคอสเพลย์ที่เจ๋งมาก ไปก่อนนะ
ในเมืองมีคอลลี่อีกตัวด้วยเหรอ โอ้พระเจ้า พระเจ้า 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 พระเจ้า
พี่ทอมกลับมาแล้ว ว่าแต่ว่านะ พี่เปลี่ยนชุดคอสเพลย์เร็วจัง
เออ วันนี้พี่ไม่ได้แต่งคอสเพลย์นะ เออ ในเมืองมีคอลลี่อีกตัวด้วยเหรอ ฉันนึกว่ามีแค่ฉันนะ
อ่าฮะ ไม่ นี่ นี่พี่จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ผ่านไปแค่ห้านาทีเอง หนูติดอยู่บนต้นไม้ แล้ว เอ่อ พี่ก็ เห็นหนูพอดี พอหนูตกลงไปพี่ก็รับหนูพอดีไง
ไม่ไม่ไม่ พี่ไม่ได้แต่งคอสเพลย์ ใครจะเปลี่ยนชุดเร็วขนาดนี้ล่ะ แสดงว่า
ของจริง เย้ ฉันเห็นซูเปอร์ฮีโร่ของจริงแล้ว เย้
ว่าแต่ว่ามันใครกันเนี่ย คอลลี่เหมือนกัน อ้า